สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCBL นะครับ อยู่กับผม J เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 3 ความลับของขุนส่าที่ เราอาจจะไม่รู้หรือว่าเรารู้แต่ฟังข้อมูลมาผิดๆในด้านที่คนไทยทำออก เพราะว่า แต่ในส่วนของผมผมได้ไปสอบถาม ทหารขุนส่าเก่าๆนะครับ ว่าข้อมูลแท้จริงเรื่องที่เขาเล่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังหางานใหม่ทำอยู่นะครับ ก็คือเราอาจจะได้ยินว่าขุนส่านั้น เป็นคนไทยใหญ่ เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของคนไทยใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราฟังข้อมูลนั้นมาผิดล่ะ ถ้าขุนส่าไม่ใช่คนไทยใหญ่แต่เป็นคนไทยล่ะ แล้วบางคนบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการค้ายา แต่รายได้ส่วนหนึ่งถ้าสมมุติว่ารายได้ส่วนหนึ่งมันไม่ได้มาจากการค้ายาล่ะ อ้าวเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 ความลับเกี่ยวกับขุนส่าที่คุณยังไม่เคยรู้นะครับ ไอ้ที่เรื่องที่คุณเคยได้ยินมาทั้งหมดนั้นปิดไว้ก่อน แล้วก็ลองมาเปิดหู ลองมาเปิด ใจฟังกับข้อมูลของผมใหม่ๆ อีกสัก 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือขุนส่านั้นเป็นคนไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ขุนส่านั้นมีชื่อภาษาไทยว่านายจางตะกุลนะครับ ก็คือมีบัตรประชาชนเป็นคนไทย 100% นะครับ ถ้าอ่านตามหนังสือบางแห่งก็จะพูดได้เลยว่าขุนส่านั้นมีบ้านเขาเรียกว่าอะไรบ้านอยู่ในประเทศไทยก็คือบ้านหลังนั้นติดกับบ้านของนายกหรือว่าติดกับบ้านของนายกในสมัยนั้นด้วยนะครับ ซึ่งก็สมัยนั้นเป็นสมัยนายกไหนก็ลองคิดดูนะครับ น่าจะเป็นชวลิตหรือเปล่าครับ ผมก็อาจจะเกิดไม่ทันนะครับ แต่นี่คือหนังสือที่ทางไทยเขียนขึ้นนะครับ ที่ผมได้ไปอ่านเจอนะครับ แล้วก็ อันนี้ถือว่าเป็น ความลับนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะคิดว่าขุนส่านั้นเป็นคนไทยใหญ่ แต่แท้ที่จริงแล้วเขามีชื่อไทยชัดๆว่านายจางตะกุลนะครับ ก็เป็นคนไทย 100% นะครับ มีบัตรประชาชนถึงขนาดมีบ้านอยู่ติดกับบ้านนายกนะครับ อันนี้เรื่องแรกนะช็อกหรือยัง มากันเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็คือว่า บางแห่งอาจจะพูดว่าขุนส่านั้นได้เงินส่วนใหญ่มาจากการค้ายาเสพติดเฮโรอีนฝิ่นอะไรก็ว่าไป แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เงินส่วนนั้นน่ะ เขาเพิ่งจะมาค้าตอนที่จะโดนตอนที่จะวางอาวุธก็คือในภายหลัง 4-5 ปีนี่เองนะครับก่อนหน้านั้นอ่ะรายได้ส่วนหลักของเขามาจากการเก็บค่าทางผ่านด่านชายแดนระหว่างพม่ากับไทยเพราะว่าขุนส่านั้นถือว่าครอบครองสามารถครอบครองอาณาเขต ในฝั่งพม่านะครับก็คือไม่ได้จ่ายภาษีให้พม่าแต่คือต้องจ่ายภาษีให้คนไทยใหญ่ ก็คือถ้าผ่านเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ช่องหลักแต่งด่านหลักแต่งที่ปิดไว้นั่นนะก็คือเมื่อก่อนเป็นขุนส่าครอบครองไว้นะครับขุนส่าครอบครองไว้ก็คือถ้าสมมุติว่าจะผ่านด่านนั้นนะ ก็ต้องจ่ายรายได้ให้กับขุนส่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนช่วงนั้นจะเป็นทัพของขุนส่าไม่ใช่ทัพของพม่านะครับ อันนี้คือเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเพราะผมไปอ่านมาในรายงานของ UNDC นะครับ UNDC ก็คือเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดเนี่ยบอกว่าขุนส่าเนี่ยสามารถเก็บรายได้ค่าผ่านเนี่ยต่อปีตรงนั้นนะก็คือ30 ล้านดอลลาร์นะครับ อันนั้นผ่านมาแล้ว20 ปีมาบวกกับค่าเงินเฟ้อในสมัยนี้ก็น่าจะ หลายร้อยล้านเลยนะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับ แล้วทีนี้เรามาสู่กันที่ข้อที่3นะครับ ข้อที่3เนี่ยก็คือว่า ขุนส่าเนี่ยเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยสู้รบกับคนไทยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นอ่ะขุนส่ายังไม่ค้ายาก็คือ ทางไทยเนี่ยให้ขุนส่าอาศัยอยู่ในเขตของไทยก็คืออนุโลไทยหรือว่าหนองอุกสมัยนี้นะครับก็คือมีฐานทัพมีอะไรอยู่แต่พอทีเนี้ยพอ UNDC หรือว่า DEA ของสหรัฐเนี่ย ตั้งค่าหัวขุนส่าพอตั้งค่าหัวขุนส่าเนี่ย หน่วยของไทยหน่วยรบพิเศษของไทยก็ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรต้องไปรบกับ ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปทลายโรงผลิต เฮโรอีนของขุนส่านะครับก็คือไปทลายตอนกลางคืนแต่พอทลายเนี่ยนะเรื่องเนี่ยที่คนไทยบอกมีแค่นี้ใช่ไหมครับแต่พอทลายเสร็จผมไปสอบถาม คนเฒ่าคนแก่ที่เคยเป็นลูกน้องขุนส่าบอกว่าในการสู้รบครั้งนั้นเขาสามารถปิดชีพผู้นำสำคัญของคนไทยได้หนึ่งคนน่าจะเป็นลูกชายของ แม่ทัพภาคที่5หรือเปล่านะครับผมลืมแล้วนะครับผมลืมแล้วแต่คือที่แน่ๆคือสามารถปิดชีพได้คนสำคัญ นะครับก็คือน่าจะเป็นลูกชายของแม่ทัพภาคที่5หรือว่า ลูกชายของนายกผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆแต่เป็นคนสำคัญนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ เป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ครับผมเป็นอีกด้านหนึ่งที่ เราอาจจะยังไม่รู้กันหรือว่ารู้กันนะครับหรือว่าข้อมูลถ้าผม พูดมันผิดไปยังไงถ้าผู้รู้ได้มาฟังคลิปนี้ก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับว่าความจริงเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็วันนี้มีแค่นี้ ขอบพระคุณมากครับ